ชี้แจงด้วยนะครับอยากให้อาจารย์ฟริดช่วยชี้แจงด้วยคำว่าอัลมัรฮูมกับอัลมัรฮูมะเนี่ยนะครับใช้เรียกผู้ที่เขาล่วงลับไปแล้วเนี่ยนะครับได้หรือไม่แล้วก็แปลว่าอะไรครับคำนี้เนี่ย
อ๋อ บริจาค
ครับ
100 บาท ให้กับอันมัรฮูม
ครับ
มุนซิรมันซีโมะ
<laughs> ครับผม บริจาค 1,000 บาทให้กับอัลมัรฮูมอาจารย์ฟริดเฟนดี้
หรือถ้าเป็นผู้หญิงก็จะใช้
ครับ อัลมัรฮูมะ
อัลมัรฮูมะ
ครับ
ใช่ไหม คือผมว่าคนบ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะใช้ตามกันมา
ครับผม
เขาใช้ก็ใช้กันคือในภาษาอย่างนี้
ครับ
แต่ว่า อาจจะ ขาดข้อมูล
ครับผม
อันนี้เราก็ไม่ได้ตำหนินะขอชี้แจงแล้วกัน
ครับผม
เดี๋ยวจะว่าเอ๊ะเรานี่มาตำหนิเพราะว่าพี่น้องถามประเด็นนี้มาก็อาจจะเกิด ข้อสงสัยว่าเอ๊ะในบางที่เขาใช้กล่าวถึงคนตายใช้คำว่ารอฮิมาฮุลลอฮ์
ครับผม
กับในบางที่ใช้คำว่าอัลมัรฮูม
อัลมัรฮูมครับ
แล้วตกลงเราจะใช้อย่างไรกันแน่ คำว่าอัลมัรฮูมอัลมัรฮูมะห์ ก็มีรากศัพท์ภาษาอาหรับมาจากรอฮีมะ
ครับ
รอฮามีม แปลว่าเมตตา
ครับ
มัรฮูมแปลว่าผู้ที่ถูกเมตตา แต่สำนวนภาษาไทยไม่ใช้
ครับ
ผู้ที่ถูกเมตตา
ครับ
จะใช้ว่าผู้ที่ได้รับความเมตตา ใช่ไหม
ครับผม
ตอนนี้ คำนี้ มันไม่สอดคล้องกับคำสอนของศาสนา เพราะว่าถือเป็นการไปรับรองผู้ตาย แปลว่าคนที่ตายนั้นเขาได้รับความเมตตาไปแล้ว เพราะว่ากี่รายกี่รายเราก็เรียกอัลมัรฮูมอัลมัรฮูมะแปลว่าผู้ที่ได้รับความเมตตาแต่เราไม่รู้เลย
ครับ
ว่าอะไรเกิดขึ้นแก่เขาหลังชีวิตหลังจากความตายไปแล้วเนี่ยเขาหลุดออกจากดุนยาไปแล้วเนี่ย
ครับ
อะไรเกิดขึ้นแก่เขา เขาจะได้รับสุขได้รับทุกข์จะโดนทรมานในอาซาบกุโบร์หรือเปล่ารู้ไหม
ไม่ทราบ
ไม่รู้เลยแต่เราก็เป็นการไปพูดรับรองในสิ่งที่เราไม่รู้
ครับ ครับ
อย่างในเหตุการณ์ที่ อุสมานอิบนิมัสอูนเสียชีวิต อุสมานอิบนิมัสอูนในขณะที่มีชีวิตอยู่เนี่ยเป็นซอฮาบะห์ที่สมถะ เคร่งครัด ประพฤติปฏิบัติตัวดี
ครับ
แล้วก็ในวันที่อุสมานอิบนิมัสอูนเสียชีวิตไปเนี่ยนบีก็ไปเยี่ยม ในขณะที่นบีไปเยี่ยมก็เจอซอฮาบียะห์
ซอฮาบะห์ผู้หญิง
ซอฮาบะห์ที่เป็นผู้หญิงรายหนึ่ง
ครับผม
ก็อยู่ณที่นั้นด้วยก็กล่าว รำพึงออกมาบอกอัครมะกัลลอฮ์ ถ้าแปลเป็นภาษาบ้านเราก็บอกว่าอัลลอฮ์ไปดีแล้วนะไปสบายแล้วนะ
ครับ
ในทำนองเนี้ยนะ ไปดีแล้วนะไปสบายแล้วนะนบีก็ดุ
ครับ
ซอฮาบียะห์รายนี้บอกว่านบีถ้า คนอย่างอุสมานอิบนิมัสอูนที่เขาอยู่เขาเคร่งครัดเขาสมถะเขาประพฤติปฏิบัติตัวอย่างเงี้ย ถ้าเขาจากดุนยาไปแล้วเขาไม่รอดเนี่ยแล้วพวกเราจะเหลืออะไร
อืมครับ
นบีบอกว่าฉันเป็นนบีฉันเป็นรอซูลเนี่ยนะอะไรจะเกิดขึ้นกับฉันในวันพรุ่งนี้ ฉันยังไม่รู้เลย
อือฮึ
เพราะงั้น ถ้าเขาหลุดออกจากดุนยาไปแล้วเนี่ยเราเอาตาไปดูก็ไม่เห็น
ครับ
เอาหูไปฟังก็ไม่ได้ยิน
อือฮึ
อยากจะรู้เรื่องราวของเขาถ้าอัลลอฮ์ไม่เล่าให้ฟังนบีไม่เล่าให้ฟังเราก็ไม่รู้
ครับ
เพราะงั้นเราไม่สามารถที่จะให้การรับรอง ว่าเขาได้รับความเมตตาไปแล้ว
ครับผม
แต่ว่าสำนวนอย่างนี้เนี่ยเป็นสำนวนที่ใช้กันเยอะในอียิปต์
ครับ อืม
ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าคนบ้านเรา ที่ไปอยู่อียิปต์ก็ไปเอาคำนี้มา
ครับ
แล้วก็เอาคำนี้มาใช้แล้วก็เป็นที่แพร่หลายกันโดยทั่วไป
อืม ครับ ครับ
เวลากล่าวถึงคนตายก็อัลมัรฮูมอัลมัรฮูมะ
อือฮึ
หรือเหมือนอย่างกับการ์ดงาน
อือฮึ
หลายใบเนี่ยก็ขึ้นหัวการ์ดเลยอัลมัรฮูมอัลมัรฮูมะนั้นคือทั้งคนเป็นทั้งคนตายแหละเอามาใส่ไว้แล้วก็ถ้อยคำถัดมาก็ขอเรียนเชิญ
ครับ ครับ
ร่วมงานอะไรก็ว่าไป
ครับ อือฮึ ว่า ซอฮาบียะห์คนเมื่อสักครู่นี้ที่อาจารย์กล่าวขึ้นมาเนี่ยพูดคล้ายๆกับคนบ้านเราเหมือนกันนะครับแต่ผมว่าคนละเจตนา
ใช่ ฮะ
ครับคนบ้านเราเนี่ยกับคนนั้นเขายังดีแล้วเขาเป็นโตอิหมัมเขาเป็นนู่นเป็นนี่เป็นครูบาอาจารย์ทำไมล่ะจะใช้คำอัลมารุฮุมเนี่ยไม่ได้ล่ะ
คือเราไม่รู้สักอย่าง
ครับผม
ชีวิตหลังจากความตายไปแล้วเนี่ย
ยืนยันไม่ได้
เราไม่รู้ไง
ครับ
ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา
อือฮึ
แต่ จะเป็นการดีกว่าไหมเวลาเอ่ยถึงเขาแล้วขอดุอาให้เขาด้วย
ครับ
เอ่ยถึงคนตายเนี่ยญาติพี่น้องของเราที่เขาเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย ขอดุอาให้เขาด้วย
ด้วยกับคำว่า
เพราะงั้น ก็ในบางที่ก็ใช้คำว่ารอฮิมะฮุลลอฮ์
รอฮิมะฮุลลอฮ์ครับผม
ขออัลลอฮ์ได้ทรงเมตตาด้วยหรือรอฮิมะฮุลลอฮ์ขออัลลอฮ์ทรงเมตตา
ครับ
แก่
อืม
เธอด้วยแก่เขาด้วย
ครับ
เป็นขอดุอาให้ดีกว่าไหม
อือฮึ
กับการที่เราจะกล่าวรับรอง โดยที่มันไม่มีราคาอะไรเลยอ่ะ
ครับอือฮึ
ผู้ที่ได้รับความเมตตาหรือผู้ที่ถูกเมตตาไปแล้วอ่ะ
ครับผม
มันไม่มีราคาอะไรเลย
อือฮึ
ขอดุอาให้เขาเวลากล่าวถึงคนตายพูดถึงเขาในสิ่งที่ดีๆแล้วก็ขอดุอาให้แก่เขา
ครับ ครับ ถ้าเป็นคนมีความรู้ทางด้านภาษาแถวบ้านเรานี่ก็มันก็คำเดียวกันนั่นแหละอาจารย์มันก็มาจากรากศัพท์คำเดียวกันนี่แหละ
คือรากศัพท์คำเดียวกันแต่ว่ามันสื่อความหมายคนละทาง
ครับ แตกต่างกัน
คือภาษาอาหรับเนี่ยเขาจะมีลักษณะพิเศษอยู่อย่างหนึ่ง
ครับ อือฮึ
ก็คือส่วนใหญ่แล้วก็จะมาจากรากศัพท์ภาษาอาหรับสามอักษร
ครับ
แล้วก็ผันไปพอผันไปอยู่ในรูปคำหนึ่งก็มีความหมายเปลี่ยนไป
ครับ
ไปอยู่อีกรูปหนึ่งก็เปลี่ยนไปไปอยู่อีกรูปหนึ่งก็เปลี่ยนไป
ครับผม
อย่างกาฟตาบาเนี่ย
อือฮึ
อ่านว่ากาตาบาใช่ไหม
ครับใช่ครับ
พอกาติบเติมอลิฟไป กาติบุญก็กาฟตาบาเนี่ยมาจากกาฟตาบานั่นแหละ
ครับ ครับแปลว่าเขียน
กาติบุญแปลว่านักเขียน
นักเขียนครับ
มักตูบุญสิ่งที่ถูกเขียน
ครับผม
มักตับ สำนักงาน
มักตะบะห์
มักตะบะห้องสมุดก็มาจากกาบตาบานเห็นไหม
ครับ ครับ
ความหมายมันเปลี่ยนไปมันสื่อความหมายคนละทางกันเลย
ครับผมคนละเรื่องเลยนะครับ
คนละเรื่องกัน
ครับผม
เพราะงั้นคำว่ารอฮิมะฮุลลอฮ์แปลว่าขออัลลอฮ์ทรงเมตตาด้วย
ครับเป็นการขอดุอาด้วย
เป็นการขอดุอาให้กับเขาส่วนคำว่าอัลมัรฮูมอัลมัรฮูมะห์
ครับผม
เป็นการรับรองคนตายว่าเขาได้รับความเมตตาไปแล้ว
ครับผม
เรารับรองในสิ่งที่เรา ไม่รู้เรื่อง
ครับ คือที่เราพูดเนี่ยไม่ได้จะเป็นการมาตำหนิหรือว่าอะไรคือชี้แจงให้เข้าใจครับอันนี้คือ
ชี้แจง บอกพี่น้องถามมาแล้วก็จะให้เราไม่ได้ตำหนิพี่น้องอยากรู้เราก็อธิบายให้ฟัง
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าสิ่งที่น่าตำหนิคือประเด็นนี้เวลาละหมาดญะนาซะห์เสร็จแล้วเนี่ย หันมาถามมาซาตะกูลูนฟีฮาซันมัยยิต
ตอยยิบ
พวก
ครับบางคนซ้อแหละ
ท่านจะกล่าวยังไงกับมายัตนี้
ครับ
ดี
ครับ คนก็ซ้อแหละบางคนก็
ซอแล้วบางทีก็ใช้ภาษาไทยเลยดี
ครับผมดีครับ
คือเนี่ยที่บอกว่าน่าตำหนิตรงนี้ก็เพราะว่าเป็นการใช้ หะดีษผิดวัตถุประสงค์ เพราะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
สั่งให้พูดสิ่งที่ดีๆของมายัต
ก็เลยพูดดีเลย
อย่าไปกล่าวถึงเรื่องไม่ดีของเขานบีบอกฟากูลูคอยรอนแปลว่าจงพูดในสิ่งที่ดีๆไม่ใช่ให้พูดคำว่าดี
ครับ ครับผม คำว่าดี
ถ้าอย่างนั้นแล้วหะดีษที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า มันกานะยุมินุบิลลาฮิวัลเยามิลอาคิริผู้ใดก็ตามที่เขาศรัทธาต่ออัลลอฮ์และเชื่อว่าอาคิเราะห์มีจริงๆนะ
ครับ
ฟัลยะกุลคอยรอนเอาลิยัสมุตเขาจงกล่าว กอลยะกุลคอยรอน
คอยรอน ครับ
นบีบอกยังไงนี่จะแปลว่ายังไง
ให้กล่าวคำว่าคอยรอน
ถ้าศรัทธาต่ออัลลอฮ์แล้วให้กล่าวดีดีใช่ไหมนี่ไง
ครับผม
เพราะงั้นไปเจอใครถามอะไรอาจารย์มุซิด
ดี
ดี
ครับดีอย่างเดียวเลย
กลับบ้านเมื่อไหร่
ดี
ดี
ครับ เดี๋ยวพวกว่าบ้าอีก
ไม่ใช่คือให้พูดในสิ่งที่ดีๆไม่ใช่ให้พูดคำว่าดี
ครับผม นี่คือประเด็นนี้แหละนะครับที่เรากำลังจะกล่าว ครับ
เพราะงั้น อย่างนี้แหละที่ว่าเป็นเรื่องที่น่าตำหนิที่เราไปกล่าวรับรอง
ครับผม
คนตายในสิ่งที่เราไม่รู้เรื่องขอดุอาให้เขาสิไม่ต้องไปรับรองเขา
ครับ
ขอดุอาให้เขา
ครับผม
เวลากล่าวถึงเขาขอดุอาให้
ครับศาสนาอิสลามเนี่ยง่ายนะครับแม้กระทั่งจะพูดสักคำหนึ่งเนี่ย ก็มีความหมาย
คือที่ผมบอกว่าอย่างประเด็นที่น่าตำหนิเนี่ยคือตำหนิผู้รู้ครูอาจารย์นะเพราะว่าชาวบ้านเขาแปลกันไม่ได้
ครับผม
เห็นเขาสอนกันอย่างนี้เขาว่ากันอย่างนี้ก็ว่ากันไป
ครับ
คือเราไม่ได้ตำหนิชาวบ้าน